วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำกิ๊ปติดปีกไก่นะครับ ราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับ แล้วทำเสร็จภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ซึ่งเป็นการทำที่ง่ายมากนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกิ๊ปติดปีก ก็คือนี่ครับกิ๊ปตอกสายไฟนะครับ นี่ครับกิ๊ปตอกสายไฟนะครับ ก็ ถุงเล็กครับถุงละสิบบาท เห็นตัวเลขไหมครับเนี่ยถุงละสิบบาท ก็มีเป็นร้อยๆชิ้นเลยนะครับ เยอะมากนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นตะปูนะครับ ตะปูปลายแหลมนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ cable tie ครับ จะเป็น cable tie ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ก็นี่ครับนำกิ๊ปตอกสายไฟนะครับ มาแล้วก็ทำเขียนสัญลักษณ์ที่เพื่อนๆจะทำสัญลักษณ์กับลูกไก่ชุดนั้นว่าพ่อเขาเป็น สัญลักษณ์อะไร แม่เขาเป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวพ่อก็ได้ อย่างวันนี้ผมจะใช้เป็นตัว P นะครับ ตัว P ก็เขียนคำว่าตัว P เลยนะครับ P นะครับ กดเข้าไปแรงๆเลยนะครับเพื่อนๆ เข้าไปแรงๆ P ศูนย์ หนึ่งนะครับอ่า P ศูนย์ หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ ไวมากครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะครับ ความชัดในการ ใช้เหล็กปลายแหลมเขียนนะครับนี่ครับ P ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราลองเอามือลูบนะครับ กดกดลูบลูบขูดขูดดูนะครับนี่ครับ ก็ยังอยู่ทนเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับง่ายไหมครับเพื่อนๆ ราคาไม่ถึงหนึ่งบาท เสร็จไม่ถึงหนึ่งนาที ไวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการพับนะครับ วิธีการพับนะครับ ก็นะครับกลับด้านนะครับ แล้วเราก็ หักมุมตรงนี้ขึ้นมานะครับ สองด้านนะครับ ซ้ายขวานะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำปลาย กิ๊บสอดเข้าไปในรูนะครับ เสร็จแล้วก็พับนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หักปลายแหลมย้อนกลับคืนมาครับ เพื่อทำการล็อกครับ เนี่ยครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ทำการล็อก เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อความแน่นและความทนนะครับ เราก็จะพับขอบ ซ้ายขวานะครับ พับขอบตรงนี้นะครับ ทับตัวที่เราล็อกไว้นะครับ เนี่ยครับ พับเสร็จเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ ใส่สาย cable tie ครับ ปึ๊ดเข้าไปครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่แหละครับง่ายมากเลยครับ แล้วเราก็ไป เจาะใส่ที่ปีกไก่ได้เลยนะครับ นี่ครับ กิ๊ปติดปีกไก่ราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับ ถูกมากถูกจนเวอร์เลยครับ แล้วใช้งานได้จริงนะครับ สามารถติดกับตัวไก่ตั้งแต่เล็กไปจนถึงโตแล้วก็ โตไปจนถึงเขาสิ้นอายุเลยนะครับทนมากครับไม่มีการหลุดนะครับ เทปนี้เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมต้องขอตัวลาเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ